ดูเลยครับพี่น้อง เมืองลีลาการจีบสาวของเจ้าเพชรพันล้านครับ จีบแม่กวางนะครับแม่กวางทอง สายปานสุรินทร์นะครับ บ่สูงมากนะครับแต่ มีความหนาลึกนะครับสำหรับแม่นี่ ได้ยาวนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง บวกใส่กับความงามกับเจ้าเนื้อนะครับ สายเบิ่มพันล้าน บวก สายเพชรอุดร นะครับ บวก ซี พี ไอ เอ็น สายปานสุรินทร์นะครับ เบิ่งความแตกต่างระหว่างแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ครับ เนาะ ได้แล้วครับดอกหนึ่ง นะครับบันทึกไว้เป็นความทรงจำนะครับ วันที่ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบสี่นาทีนะครับ อืม